นี่นะครับโชคเก้าชั้นนะครับวันนี้คัดมาห้ากระถางนะครับ เก้าร้อย เก้าสิบนะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ใบนี้ชมพูมากเลยนะครับ เจอกันที่ร้านแม่น้องมิ้งนะครับเนาะ นี่ก็ เป็นวันอาทิตย์นะครับมาดูโชคเก้าชั้นของแม่น้องมิ้งนะครับ มาสวัสดีแม่น้องมิ้งก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่ที่ ไดโนเสาร์พันไม้นะครับเนาะเป็นสวนที่อยู่ที่บ้านนะครับก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
โชคเก้าชั้นนะครับวันนี้ก็มีประมาณ คัดมากี่กระถางพี่
อ่าก็
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ค่ะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ
สิบ สิบกว่ากระถางเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีจัดส่งฟรีนะครับ ที่เด็ดก็น่าจะเป็นกลุ่มนี้เนาะน่าจะในตะกร้าเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มีอยู่ ห้ากระถางนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับไปเราเริ่มฝั่งนู้นก่อนดีกว่าพี่ ฝั่งไหนก่อนพี่
เริ่มอันนี้เลย
อันตัวเล็กนี่ก่อนเลยใช่ไหม
ค่ะ
มา
อันนี้เป็นกระถางที่หนึ่งนะคะลูกค้า
กระถางที่หนึ่งนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ไม่บรรยายเพราะว่าสวยเกิน เกินจะบรรยาย
นี่นะครับ กว่าจะได้
<laughs> อันนี้แม่ค้าเลี้ยงแบบทุลักทุเลมากค่ะ แต่ว่าสีสวยมากนะ
กี่เดือนพี่กว่าจะแบบได้แบบนี้มาครับ
หลายเดือนค่ะ เพราะว่า
ห้าเดือนขึ้นแน่นอนเลยเนาะพี่เนาะ
อ่าค่ะ ค่ะ แต่สีรับประกันเลยนะคะ
อ่าดูใบนี้
ไม่ไม่ใช่ชมพูธรรมดานะ ชมพูโทนแดงนะคะเนี่ย
วันนี้มีห้ากระถางนะครับ
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ ถึงจะใบเดียวแต่ว่า ใบเขาใหญ่นี่ก็คือโครงโครงโครงต้นเขาใหญ่แล้ว
แข็งแรงแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วก็คือถ้าเขาแตกมา
นี่นะ
ก็ จะได้ ฟอร์มสวยค่ะ เพราะว่าเป็นต้นใหญ่แล้วนะคะนี่
มาต่อไปก็กระถางที่สองนะครับ
กระถางที่สองสีก็ไม่แพ้กันค่ะ
สวยงามแล้วพี่เนาะ
ค่ะสวยแล้วก็สีสีสวยมาก
กระถางที่สองครับออกเป็นแนวสีอะไรพี่ ลอง
อันนี้เป็นชมพูนะ แต่เขาจะเข้มอ่ะ เขาจะ เหมาะกับ ลูกค้าที่ชอบสีชมพูโทนแดงเนาะ
ชมพูโทนแดง
ค่ะ เขาก็
นี่ครับ
เหมือนเหมือนไม้สามสีเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นประกายดำนิดๆค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับราคาเท่ากันหมดนะครับ
ค่ะ เท่ากันหมดนะคะ
ต่อไปกระถางที่สามนะครับไม่ต้องใส่ราคาก็ได้พี่
ตัว ตัวนี้ค่ะ น่าจะเป็น
ตัวนี้จะเป็นกระถางที่สามนะครับ
ค่ะ เพราะว่าแม่ค้าทำปิว
ใบข้าวปลิว
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นกระถางที่สามพี่ลองอธิบายหน่อยความสวยงาม
อันนี้อ่าใบจะลักษณะหนากว่า ตัวอื่นนะ สีก็มาแล้วค่ะ สีสีแค่ใบเดียวเนี่ย ยังไม่หยุดนะคะ แต่ต่อไปน้องก็จะเริ่มออกมาเยอะ ก็จะสวยมากค่ะ
ตัวนี้กระถางที่สามถือว่า
ค่ะ สวยมากแล้วแล้วน่าจะเป็นไม้ที่ใบเกลียวๆนะ
น่าจะเป็นต้น
ตัวนี้ เพราะเขาเริ่มค่ะ
เกลียวๆห่อๆเนาะพี่เนาะ
ค่ะจะสวยค่ะ สวยทุกต้นนะคะ
ต่อ
ไม้ในถาดนี้ เพราะว่า
พอมา
แม่ค้าใช้เวลาในการ อ่าเลี้ยง แบบ <laughs> มาราธอนมาก <laughs> ค่ะทุลักทุเลมากค่ะ
นานมากนะพี่เนาะ ตัวนี้เลี้ยง คัด คัดมาแค่นี้นะครับเพื่อน
ค่ะ
หมดห้ากระถางนี้ก็
อันนี้คือผลงานแม่ค้าที่เลี้ยงแบบ
หมดห้ากระถางนี้ก็คือหมดแล้วนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็จะรออีกหลายเดือนอยู่ครับรอจะคัดมาอีก
ต้อง ค่ะ แล้วก็ต้นนี้
มา ที่สี่นะครับ
สวยเกินบรรยายอีกแล้วแม่ค้าบรรยายไม่ได้คือสวยรักมากเลยค่ะ
ตัวนี้ชมพู
เพราะเลี้ยงด้วยฝีมือแม่ค้าเอง
ชอบกระถางนี้มากเลยครับ
<laughs> ค่ะ
นะพี่เนาะ
ใช่แล้ว
ทั้งใบเลย
อันนี้น่าจะหายากอยู่เนาะ เวลาโตขึ้นน่าจะใบแบบเกี่ยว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 ทั้งทั้งต้นเลย
ต่อไปกระถางสุดท้ายนะครับ
อันนี้กระถางเบอร์ห้านะคะ
เบอร์ห้าเก้าร้อยเก้าสิบราคาเดียวกันนะครับ
เห็นความสวยก่อนเนี่ย
ให้พี่พี่ยกออกมาดูหน่อย
มันจะแดงกว่าต้นอื่นเลยนะ เนี่ย ต้นเนี้ยค่ะ
ขอบใบเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่เบอร์ห้านะครับ
เบอร์ห้านะคะ หมดแล้วซึ่ง
มา
<laughs> ต้นไซส์เล็กค่ะ
ชุดนี้ก็จะคัดมา ห้ากระถางครับเก้าร้อยเก้าสิบ ก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับถ้าหมดชุดนี้ก็น่าจะ
ต้องรออีกนานนะคะ
รออีกนานนะครับดูเอาเองครับเพื่อนๆเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับ สวยทุกต้นนะครับเพื่อนๆ
แม่ค้าคิดว่าต้องมีลูกค้าเหมาแน่นอนเลย สวยขนาดนี้
นี่ครับ คุ้มมากเพื่อนๆนี่
<laughs> ค่ะคุ้มค่ะ เพราะว่าโครงใบใหญ่แล้วก็
ส่งฟรีด้วยครับ
ค่ะ
มาต่อไปก็จะเป็นไซส์ขึ้นมาขยับไซส์ขึ้นมานะครับ
จะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มที่ อ่าสวยสวยสมบูรณ์ค่ะ
ไม้เมล็ดเนาะพี่เนาะ
ไม้เมล็ดนี่ก็ข้อดีเยอะนะคะ คือทรงเขาแล้วก็เวลาเราอยากจะ อ่าต่อยอดในการ อ่ายกยอด เราก็จะได้ เพิ่มหลายยอดนะคะ ลูกค้า คือ
ไม้เมล็ดนะครับข้อดีของเขาก็จะเป็นโชว์รากแล้วก็จะมีใบเยอะๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นฟอร์มที่สวยงามนะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะ อ่า ต่อยอด ถ้ายกยอดแล้วโคนเขาก็จะขึ้นอีกหลายหน่อนะคะ ลูกค้าก็จะ เพิ่มเพิ่มมูลค่าให้ต้นไม้ แล้วก็ อ่า <laughs> เพิ่มเพิ่มรายได้เยอะค่ะ
แบบ เพิ่มเพิ่มจำนวนนะครับเนาะ
<laughs> ค่ะ เพิ่มจำนวน
ใครที่กำลังอยากจะเพิ่มจำนวน
ค่ะ
โชคชั้นนะครับก็
ค่ะ
นี่ครับแนะนำเป็นไม้เมล็ดนะครับ
แต่ถ้าลูกค้าที่จะ อ่า เอาไปประดับก็ความสวยของโคนนี้เลยค่ะ เขาจะโชว์ราก
โชว์รากนะครับ
ค่ะ
ไซส์นี้นะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับส่งฟรีตัวนี้จะออกเป็น
ค่ะ
เหลืองใช่ไหมพี่
อ่าเหลืองนะคะ
เขียวเหลือง
ค่ะ ตัวนี้เขียวเหนียวซับหน้าสะสมนะคะ ราคาจาก สี่พันเก้าร้อย เหลือ สองพัน เอ่อ สี่พันห้าร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อย ค่ะ
อ๋อ สี่พันห้าร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อย
ค่ะ
นี่ครับ
จะเป็นไม้ที่ลดราคานะคะ ทุกต้นค่ะ
ทุกต้นนะครับ
ตัวนี้เหมือนกันค่ะ
ลด
ต้นนี้ โอ
จนถึง้สงกรานต์เนาะพี่เนาะ
ค่ะ ลดจนถึงสงกรานต์นะคะ
มา พี่ยกมาดูหน่อย
ต้น ต้นนี้
ต้นนี้นะครับ
ความงามออกมาแล้วนะคะ ต้นนี้ สวยไม่หยุดค่ะ ตัวนี้ สามพันเก้า จาก สี่พันเก้า นะคะ
จาก สี่พันเก้าร้อย เหลือ
สาม
สามพันเก้าร้อย นะครับ
ใบเลี้ยงยังครบนะคะ เริ่มเริ่มเพิ่มความงามขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
สามพันเก้าร้อย นะครับ จาก สี่พันเก้าร้อย เหลือ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ต่อไปครับจะเป็นต้นนี้นะครับ
อันนี้ก็จะโทนแดงนะคะ น้องเริ่มมาแล้วค่ะสี
มันเป็นโทนแดงออกดำนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
โชคเก้าชั้นเป็นไม้ที่น่าเลี้ยงนะคะ เพราะว่า เพิ่มความโชคดีให้ลูกค้าที่เลี้ยงค่ะ
สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ กระถางนี้นะครับ
แล้วก็เป็นไม้ที่
หลอดใหม่กำลังออกนะครับ
ให้ความงามแบบไม่หยุดเลยค่ะ
ออกสนิมสนิมแดงๆนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้สวย
กระถางนี้ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ไม้รอบนี้สวยทุกต้นนะคะลูกค้า
ส่งฟรีนะครับ คัดมานะครับ ชุดนี้จะคัดมา
จะคัดมาเป็นราคาพิเศษนะคะ
ต่อไปก็ไซส์ก็จะใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ กระถางนี้นะครับ
ค่ะ เนี่ยจะเห็นแล้วนะคะ เนี่ยใบต่อมาเนี่ย อู้ ใบนี้สวยมากเลยค่ะ
นี่ครับหลอดใหม่
อันนี้ชมพูแจ๊ๆเลยค่ะ
กระถางนี้ กี่บาทพี่
สามพันเก้า ค่ะ
กระถางนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาครับ อยู่ที่สามพันเก้าร้อย
ค่ะ
บาทนะครับ นี่ครับ สามพันเก้าร้อย บาทครับ ส่งฟรีนะครับ ต่อไปนะครับ
แล้วก็จะมาตัวนี้
จะเป็นกระถางสีขาวนะครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบคอมแพคนะ สีสีน้องจะเกิดการชะงักตอนที่แม่ค้าใส่ปุ๋ยผิดนะคะ ลูกค้า
ใส่ปุ๋ยผิด
แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วจะเห็นว่า
อ๋อนี่นี่ ที่ปลายนี่สีชมพูมากเลยนะพี่เนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ขอบสีม่วงเพื่อนออกดำๆม่วงๆมีหนึ่ง
อันนี้สีถ้าสีมาเต็มๆจะสวยมากค่ะ
มีหนึ่งฝัก มันจะเป็นแบบสามสีแน่นอนนะพี่เนาะใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ มันเป็นคอมแพคด้วยนะคะ ไม้ทรงนี้จะสวยมากค่ะ
ฟอร์มสวยงามมากครับ กระถาง ส่งทั้งกระถางแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่
จากสี่พันเก้า เหลือ สามพันเก้า นะคะ
จาก สี่พันเก้าร้อย เหลือ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับ แต่ละกระถางไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนค่ะ สวย
ชอบต้นไหนก็ เอาต้นนั้นนะครับ จะไม่มีต้นที่สองที่สามนะครับ ต่อไปดูฟอร์มกระถางนี้นะครับ
ตัวนี้สวยมากค่ะ สวยทุกต้นนะคะ ไม้ที่แม่ค้าเลี้ยงจะสวย
ตัวนี้ใบจะออกแบบ
เกลียวๆหน่อยเนาะ
นี่ครับ มันบวมๆขึ้นมาครับเพื่อนๆเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใบเขาจะไม่เรียบนะครับ ปกติใบตรงนี้จะเรียบครับ
เหมือน
แต่นี่มัน ปูดๆขึ้นมาครับ
สวยเอกลักษณ์ค่ะ
เนาะพี่เนาะ แต่ใบแข็งมากเลยครับ
เหมือน อ่า สปินใช่ไหม
ใบเขาแข็งมากเลยครับ มีฝักอยู่สองฝักนะครับ ความด่างก็จะเป็นนี่แบบนี้ครับเพื่อนๆ
ตัวนี้จะ อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะคะจากสี่พันเก้าร้อยค่ะ
ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับ เป็นใบแบบแนวคุกขะนะครับ แข็งมากเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ฟอร์มยังครบนะคะตั้งแต่ใบเลี้ยง
นี่ครับ สามพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับกระถางนี้
สวยมากค่ะ
ต่อไปก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็น ลายเป็นริ้วๆนะคะ ตัวนี้
เดี๋ยวให้ดูฟอร์มก่อนนะครับ นี่นะครับฟอร์ม ตัวนี้ก็ความด่างนะครับ ชมพูอ่อนๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับอันนี้ใบใหม่ แบบเขียวๆห่อๆเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆใบใหม่ นี่ครับ
ลูกค้ารับไม้เซตนี้ไปไม่ผิดหวังนะคะ
ไม้เมล็ด จะสวยงามครับเพื่อนๆ
ค่ะสวย
สวยเพราะอะไรเพราะ ฟอร์มทรงใบเขาก็จะสวยเนาะพี่เนาะเหมือนใบเขาเยอะแล้วก็จะมีความสวยงามนะครับ
ใช่ค่ะ
สามพันเก้าร้อย บาทครับกระถางนี้นี่ครับ ใครที่กำลังมองหาจะไป แยกเป็นจำนวนเนาะพี่เนาะถ้าเขามีหน่อขึ้นมาเราก็ตัดชำแยกเป็นสองต้นได้เลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ จ้ะ
นี่นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ กระถางนี้นะครับ
สวยมากค่ะ ลูกค้า
นี่ครับเลือกเอาเองนะเพื่อนๆชอบกระถางไหนแต่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเด็ดสุดแล้วมั้งเนี่ย
ค่ะ ทุกต้นฟอร์มไม้สวยมากเลยค่ะ
มากระถางต่อไปพี่
ตัวนี้ เหมาะสำหรับลูกค้าชอบประกายแดงเนาะ
นี่ครับ
ออกมาแล้วความงามค่ะ
กระถางนี้นะครับเพื่อนๆผมว่า
จาก หกพันห้าร้อย เหลือ สี่พันเก้าร้อย นะคะ
ตัวนี้ห้ามพลาดนะเพื่อนๆกระถางนี้
ค่ะ
เนาะพี่เนาะ
ค่ะ ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ ลูกค้าที่ชอบโทนแดง อย่าพลาดนะคะ ต้นนี้
พี่ขอดูหลังใบไอ้ตรงนี้หน่อย นี่ครับ การแดงเนาะพี่เนาะ
ค่ะ แล้วใบที่ออกมาใหม่นี่ค่ะ เห็น เห็นชัดเลยว่า
จาก หกพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับราคาเก่า หกพันห้าร้อย บาทเหลืออยู่ สี่พันเก้าร้อย อันเนี้ยทำไมเราถึงถึงลดนะครับเพราะ แม่น้องมิงจะไปเมืองนอก เดือนเมษายนนะครับก็จะนำไม้ทยอย
ค่ะก็ทยอย อ่า ให้ลูกค้า
จะทยอย
แบ่งปันนะคะ
คัดมาจะไม่คัดมาเยอะนะพี่เนาะ
ค่ะ
วันละสิบอาทิตย์ละสิบห้ากระถางเนาะประมาณนั้นเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ตัวนี้จาก หกพันห้าร้อย เหลือ สี่พันเก้าร้อย นะครับ นี่ครับ
แต่เป็นไม้คุณภาพดีนะคะ ทรงและฟอร์มเป็นไม้
แข็งแรงทุกต้นนะครับ
เป็นไม้เมล็ดสวยมากค่ะ
นี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ในอีกหนึ่งใจ เอฟ ซี นะครับตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้สวยมากนะคะลูกค้าค่ะ
สวยจริงเพื่อนๆนี่ มาการแดงๆถ้าออกลายเยอะๆจะสวยงามนะพี่เนาะ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นไซส์ขยับขึ้นมาใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
กระถางนี้ก็จะมีฝักอยู่
อันนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะค่ะ
น่าจะมาสองฝักนะครับเพื่อนๆนี่ฟอร์มครับ ฟอร์มก็ขยับใหญ่ขึ้นนะครับแต่ราคาน่าจะอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศไทยนะเพื่อนๆนี่ครับ
ตัวนี้จาก เจ็ดพันห้าร้อย เหลือ หกพันเก้าร้อย ค่ะ
ตัวนี้จาก เจ็ดพันห้าร้อย บาทเหลือ หกพันเก้าร้อย บาทครับ มีอยู่สองฝักนะครับ ใส่ตั้งแม่เนาะพี่เนาะ
ตัวนี้ ค่ะ
นี่ครับ ใครที่ชอบแบบด่างแบบ เหมือนบอลกระดาษด่างเนาะพี่เนาะแต่มันมีชมพูด้วยนะเพื่อนนี่
ตัวนี้สวยนะคะ ค่ะ
นี่ครับ
สีเริ่มมาแล้ว ตัวนี้สวยมากค่ะ แม่ค้าจะ
สวยจริงครับ เป็นแม่พันธุ์ได้เลยเนาะพี่เนาะ
คัดที่สวยมา
นี่ครับ จาก เจ็ดพัน เท่าไหร่นะพี่
เจ็ดพันห้าร้อย เหลือ หกพันเก้าร้อย
จาก เจ็ดพันห้าร้อย เหลือ หกพันเก้าร้อย ครับมีสองฝักนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกระถางสุดท้ายนะครับกระถางนี้ก็ จะใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ใหญ่กว่าเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ
อันนี้จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้สี ด่างทุกใบค่ะ แม่ค้าก็ จะอันนี้ไว้แดดหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> ก็จะไหม้
โดนแดดนิดหนึ่งก็จะไหม้ครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอันนี้ถ้าถ้าไม้สีอ่อนนะคะ ลูกค้า ถ้าเราเอาไว้ ต้องต้องลดแสงหน่อยหนึ่งค่ะ ก็จะพอดีเลย
ต้องแสงประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่เนาะ
ค่ะ
จากเท่าไหร่นะพี่ จากราคาเต็มแต่ก่อนเท่าไหร่
แปดพันเก้าร้อย เหลือ เจ็ดพันห้าร้อยค่ะ
จากแปดพันเก้าร้อย บาทเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับตัวนี้ก็จะออกโทนแบบ สีด่าง ขาวเนาะพี่เนาะ
ค่ะ จะออก
นี่ครับ
อมเหลืองน้อยนึงค่ะ
อมเหลือง เขียว ก้านนี่ครับ จะเป็นแบบเปลือกมังคุด นี่ครับ
ก้านเปลือกมังคุดค่ะ
ความสวยงามของเขาก็จะอยู่ที่เป็นฟอร์มนะครับนี่นะครับ ตัวนี้จาก แปดพันเก้าร้อย เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับกระถางสุดท้ายนะครับ ตั้งแม่ได้เลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ตัวนี้ตั้งได้นะคะ
กระถางนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ ตัวที่เด็ดนะครับก็น่าจะเป็น จากการที่เราเดินดูครับตัว สามพันเก้าร้อย ครับ แล้วแต่ใครชอบนะพี่เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ สามพันเก้าร้อย นะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ
กับ สี่พันเก้าร้อย ที่เขาจะประกายแดงจะสวยค่ะ
นี่ เพื่อนอันนี้ก็ ที่เด่นกันนะเนี่ย สามพันเก้าร้อย หนึ่งกระถาง แล้วก็
ตัวนี้ตัวนี้สี
สี่พันเก้า
สวย ค่ะสวยมากค่ะ
นี่ครับ ผมชอบไอ้ใบที่แบบ นี่ครับมันด่างแบบเต็มใบเลยเนาะพี่เนาะไม่ต้องไปด่างใหญ่ๆครับให้มันด่างน้อยๆแต่มันเต็มใบเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะด่างแบบนี้ก็สวย
แล้วแต่ใครชอบนะเพื่อน
ดูแล้วสบายตานะ
นี่ครับ
<laughs>
สี่พันเก้าตัวที่สอง ตัวที่สามก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นไม้ฟอร์ม
นี่ตัวเนี้ยที่เด็ดเลยมั้งเพื่อนนี่ สามพันเก้าเองตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ตัวแรกเท่าไหร่พี่ ไอตัวเนี้ย
ก็จะอยู่สี่พันเก้า
สี่พันเก้า
ลดมารอบสองแล้วนะคะค่ะ
ลดไปหนึ่งพัน มีฝักแล้วด้วยเพื่อนนี่ เป็นสามสีแน่นอนเลยนี่ ขอบใบเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดเพื่อนนี่ ตัวนี้สวย แล้วก็จะเป็นไซส์เล็กนะครับเก้าร้อยตัวนี้จะคัดมานะครับ
อันนี้หายากมากค่ะที่สี
หมด หมดชุด
ถ้าต้นเล็กสีเขาจะเผยลำบากมาก แต่นี้สีเข้ามาเต็มๆแบบนี้คือ สวยสวยมากค่ะนี้ คือบางบางต้นก็จะมีหลุดเผือกแต่อันนี้ไม่หลุดแล้วนะคะ ลูกค้า เพราะว่าอันนี้ รอรอครบมาหลายใบแล้วค่ะ คือใบจะมีการยุบบ้างอะไร แบบว่าผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วค่ะคือ
ใบ ผ่านการยุบไปหลายรอบแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น
<laughs> ค่ะ
ใบล็อตสุดท้าย
อันนี้รอบ final แล้วค่ะ ที่พิสูจน์เลยว่า ไม้เป็นสีจะสมบูรณ์และฟอร์มสมบูรณ์ค่ะ อันนี้
นี่ครับ
ค่อนข้างนานมากที่แม่ค้า จัดสรรมาให้ลูกค้าค่ะ
เสียดายเนาะพี่เนาะ เสียดายไหมพี่ไอชุดเนี้ย
เสียดายค่ะ
<laughs>
แม่ค้าให้
นี่ครับ
<laughs> เป็นของขวัญค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้ากระถางครับตัวนี้ห้ามพลาดนะครับบอกเลยห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ เพราะว่าดูความกว้างของใบเนี่ยต้องใช้เวลานาน
เก้าร้อย
ถึงน้องจะมีใบเดียวแต่ว่า คือคือโคนน้องใหญ่มากแล้วก็คือ
แข็งแรงแล้วนะครับ
ถ้ามาอีกค่ะ มาอีกก็คือสวยค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะครับมีแค่นี้นะครับห้ามพลาดนะครับไอตัวเล็กนี่ครับถือว่า ได้ไปก็โชคดีมากเลยครับ
ค่ะใครทัน
เพราะผ่านการ ตายมาหลายรอบแล้วเพื่อน
<laughs>
เนาะพี่เนาะเพราะมันยุบไปหลายรอบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทเลือกเอาเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับสุดท้ายนี้ มีฝากสับปะรดสีไหมพี่
อ่าก็
สักสามกระถาง
ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
มา
ยังเป็นราคาเก่าค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวขอ ดูสับปะรดสีหน่อยครับ สับปะรดสีหน่อยครับ
ก็จะ
เอาไซส์ประมาณไหนครับพี่ขายดีเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
ค่ะ
เริ่มแต่ต้นเล็กดีกว่า ไซส์ประมาณไหนหนึ่งร้อยบาท มีไหมพี่ส่งฟรี
จะจะยัง
หรือจะเริ่มต้นที่สองร้อย
จะเป็นไซส์นี้ค่ะ ไซส์นี้จะห้ากระถางสองร้อยค่ะ
ห้ากระถางสองร้อยส่งฟรีนะเพื่อนนี่
ค่ะ อันนี้จะขายดีมาก แหว่งไปหมดแล้วค่ะ
อ๋อไอ
ก็เหลือแต่ไซส์ใหญ่แม่ค้าเก็บไว้ทำมัน
ไซส์ใหญ่ไหมคะเก็บไว้ทำพันธุ์มีอย่างนี้ด้วยเพื่อน
ค่ะ
อย่าอย่าอย่าขอซื้อไซส์ใหญ่นะเพื่อน
ก็ ค่ะ ก็ให้ลูกค้าได้ซื้ออีกรอบ
<laughs> ซื้อไปเกือบหมดแล้วเนาะ
ค่ะ ก็
เดี๋ยวก่อนไอ้ไซส์ตัวเนี้ยห้ากระถางบางคนถามว่าพี่ลองเลือกมาสักห้ากระถางวางวางหน่อยบางคนถามว่าห้ากระถางจริงหรือเปล่านะครับ
ห้าค่ะ
เพราะเราส่งไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวให้แม่ค้าเลือกมาครับประมาณห้ากระถางอยู่ประมาณไซส์นี้ แหว่งไปเกือบหมดแล้วพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ
จะอยู่แบบนี้ลูกค้า
เดี๋ยวก็จะ น่าจะเริ่มขยายพันธุ์อาทิตย์นี้ใช่ไหมพี่
ค่ะ อาทิตย์นี้ก็คงต้อง
ขยายพันธุ์ใช่ไหมพี่
เสียบใหม่แล้วนะคะ ไม่งั้นจะไม่พอลูกค้าค่ะ
นี่ครับ ห้ากระถาง
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองร้อยบาทส่งฟรีนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองร้อยบาทส่งฟรีขายดีมากชุดนี้นะครับ คุ้มมากเนาะพี่เนาะประมาณนี้ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับห้ากระถางมาพี่ทิ้งท้ายหน่อยสุดท้ายนี่ก็ ฝากเอฟ
ขอบคุณ
ซี
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ถ้าสนใจต้นไหนก็โทรมาค่ะ
อยากได้ต้นไหนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ชุดนี้
เอฟ ซี มือใหม่ลุยสวนค่ะ
ชุดนี้น่าจะเป็นตัวที่ถูกใจหลายคนนะพี่เนาะ
ค่ะ
ลดเยอะมากแล้วมีแต่ตัวสวยๆนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเนาะคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มือใหม่ลุยสวนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ